เขาเดินมาถึงหน้าซากเครื่องบินโดยสารที่ตก เหลือเพียงโครงสร้างหลักที่ยังคงอยู่ บนพื้นก็มีการจัดวางที่นั่งในห้องโดยสารทั้งหมดไว้อย่างครบถ้วน อุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้รวมทั้งลูกเรือ เสียชีวิตทั้งหมด สามร้อย คน เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุเครื่องบินตก แมทธิวจึงได้ตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารที่เป็นชาวมุสลิมคนหนึ่ง หลังจากที่เขาไปนั่งในตำแหน่งที่กำหนด โดยใช้การบันทึกเสียงจากกล่องดำ ก็เริ่มดื่มด่ำกับสภาพแวดล้อมของเที่ยวบินในขณะนั้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขาก็เหมือนกับผู้โดยสารคนหนึ่งที่อยู่บนเครื่องบินแล้ว จากการวิเคราะห์เสียงจากกล่องดำ ในขณะนั้นผู้โดยสารมุสลิมคนนั้นลุกออกจากที่นั่งของตัวเอง แต่ในการจำลองเหตุการณ์ของแมทธิว พบว่าเขาไม่ได้ไปถึงห้องนักบิน ก็ถูกแอร์โฮสเตสเรียกกลับไป ดังนั้นการตัดสินว่าเป็นการก่อการร้ายด้วยการจี้เครื่องบินจึงไม่สมเหตุสมผล สิ่งนี้ทำให้แมทธิวสงสัยกล่องดำ และอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ แน่นอนว่าต้องมีเบื้องหลังที่ซ่อนเร้นอยู่ แมทธิวเป็นนักวิเคราะห์เสียงที่เก่งมาก เขาสามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของเสียงใบพัดจากวิดีโอ ตัดสินว่ารอบใบพัดลดลงจาก หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ลดลงอย่างกระทันหันเหลือ หนึ่งหกแปดศูนย์ ท่ามกลางเสียงรบกวนและภาพที่ถ่ายไม่ชัดเจนนั้น สามารถอนุมานความแตกต่าง ห้าสิบ ได้อย่างแม่นยำ พรสวรรค์นี้เรียกได้ว่าไม่มีใครเทียบได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่เจ้านายอย่างโปโลให้ความสำคัญกับเขา หลังจากสอบสวนอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์เสร็จสิ้น แมทธิวออกมาดูก็พบว่าทั้งบริษัทอลหม่านไปหมด เขารู้ในตอนนั้นเองว่าเมื่อครู่เครื่องบินโดยสารแอร์เอเดรียน แปดร้อย ตกที่เทือกเขาแอล อุบัติเหตุใหญ่ขนาดนี้ ปกติแล้วโปโลต้องพาแมทธิวไปที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวน แต่ครั้งนี้โปโลไม่คิดอะไรเลย กลับพาเพื่อนร่วมงานอีกคนไป บาเซน แมทธิวที่ไม่เข้าใจจึงไปหาโปโล แต่กลับพบว่าอีกฝ่ายปฏิเสธอย่างเย็นชาอย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่โอกาสที่จะถามว่าทำไมก็ไม่มีให้เขา ระหว่างทางกลับบ้านในตอนเย็น แมทธิวขอให้ภรรยาช่วยเขาตรวจสอบ ระบบรายงานที่อยู่การติดต่อสื่อสารของเครื่องบินที่ตก และข้อมูลเส้นทางการบิน บันทึกสุดท้ายแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินตกจากความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟุตอย่างรวดเร็ว เดาเอาจากประสบการณ์ ก็คงเป็นเพราะความผิดพลาดทางเทคนิคอย่างร้ายแรง หรือไม่ก็การจงใจพุ่งชนของคนขับ ภรรยาบอกว่าเธอเคยเข้าร่วมการรับรองความปลอดภัยของเครื่องบิน Airbus เอ สามศูนย์ศูนย์ ผลการตรวจสอบทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้มีความน่าเชื่อถือ งั้นมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากคนหรือเปล่า ต้องไปฟังบันทึกเสียงในกล่องดำก่อน ทีมสอบสวนของ Air France จะมาเร็วๆ นี้ได้นำกล่องสีดำกลับมาจากที่เกิดเหตุ ข้างในก็คือกล่องดำของเครื่องบินนั่นเอง โปล็อกในฐานะหัวหน้าคณะสอบสวน เริ่มต้นการตรวจสอบเบื้องต้นจากภาพจากกล้องวงจรปิด ภายใต้การป้องกันหลายชั้น เจ้าหน้าที่ได้นำแผงวงจรออกมาจากกระบอกทรงกลม หนึ่งแผง หลังจากทำความสะอาดแล้ว แผงวงจรก็ถูกต่อเข้ากับอุปกรณ์อ่านข้อมูล โชคดีที่ไฟล์เสียงข้างในยังคงเหลืออยู่ คืนนั้นเองพอโลกก็เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล ด้านนอกแมทธิวอยากเข้าร่วมด้วย แต่เพราะไม่มีสิทธิ์เข้าจึงเข้าไปในห้องไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันคงไม่มีโอกาสได้ร่วมสอบสวนครั้งนี้แล้ว แต่ใครจะไปรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะมีเรื่องพลิกผัน หัวหน้าบอกกับแมทธิวว่า หลังจากเมื่อคืนพอโลกก็หายตัวไปแล้ว เหลือแค่บาเซนคนเดียวก็ทำการสอบสวนแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องให้มาทิวเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโปโล รีบตรวจสอบหาสาเหตุเครื่องบินตกจากกล่องดำให้เร็วที่สุด เมื่อได้รับอนุญาตอย่างชัดเจนแล้ว มาทิวก็เข้าไปในห้องวิเคราะห์ทันที ทำไมโปโลถึงหายตัวไปอย่างกระทันหัน ขอเว้นไว้ก่อน ตอนนี้เขาอยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นบนเครื่องบิน แต่การบันทึกเสียงจากกล่องดำนั้นไม่สมบูรณ์ โดยสัญชาตญาณทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุทำให้แผงวงจรเสียหาย และจากสิ่งที่ได้ยิน แมทธิวได้ยินการสนทนาของกัปตันก่อนเกิดเหตุอย่างชัดเจน เมื่อเครื่องบินลดระดับลง มีเสียงกระแสไฟฟ้าอย่างชัดเจน พร้อมกับความเร็วของเครื่องยนต์ที่ลดลง จากนั้นก็มีเสียงกระแสไฟฟ้าอย่างรุนแรงอีกครั้ง แล้วเสียงที่ตามมาก็เป็นเป็นดับๆ ระหว่างที่เครื่องบินตก เสียงไฟฟ้าเสียงตะโกนเสียงเตือนภัยของเครื่องบิน ปนกันหมด ตอนนั้นแมทธิวขอปรับย่านความถี่ของเสียง เพื่อจะได้แยกเสียงต่างๆออกมาฟังทีละชั้น รอเดี๋ยวนะฉันลองอีกที หยุดก่อน เท้าของเธอ ขอบคุณ อัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ยินเสียงแบบนี้ ทั้งสองคนต่างก็มีการตัดสินใจในใจ แมทธิวรีบนำสิ่งที่ค้นพบไปให้หัวหน้าดู ถึงแม้จะไม่ถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจน แต่ก็เพียงพอสำหรับการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแล้ว ในไม่ช้าสายการบินก็เปิดเผยผลการสอบสวนต่อหน้าบรรดาสื่อมวลชน เป็นครั้งแรก แมทธิวบอกว่าเครื่องบินตกไม่มีร่องรอยการระเบิด และจากการวิเคราะห์เสียงบันทึกในกล่องดำ คาดว่ามีคนแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำด้านหน้าของเครื่องบิน แล้วฉวยโอกาสขณะที่แอร์โฮสเตสกำลังนำน้ำไปให้กัปตัน บุกเข้าไปในห้องนักบินและควบคุมเครื่องบิน สายการบินระบุอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ เป็นการก่อการร้าย แบบนี้ทุกคนก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้ว หลังจากการประชุมนักข่าวคนหนึ่งเข้าไปดักรอแมทธิว เธอคิดว่ามันเร็วเกินไป เพราะในกล่องดำมีเสียงตะโกนว่าอัลลอฮ์สรุปเป็นการก่อการร้ายง่ายเกินไปหน่อยไหม ที่จริงแล้วแมทธิวก็รู้ว่าผลลัพธ์แบบนี้ผมเองก็ยังรับไม่ได้ แค่ตอนนี้เขาบอกอะไรมากไม่ได้ วันรุ่งขึ้นข่าวก็ประกาศรายชื่อผู้โดยสาร แล้วก็ระบุว่าผู้โดยสารมุสลิมเพียงคนเดียว เป็นผู้ก่อการร้ายที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ ตอนนั้นหัวหน้าเรียกมาทิวที่กำลังดูข่าวอยู่ ด้านหนึ่งมาทิวมีความสามารถโดดเด่น อีกด้านคือตอนนี้ขาดแคลนคน ดังนั้นหัวหน้าจึงเลื่อนขั้นเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายสอบสวนโดยตรง ด้วยความประหลาดใจแมทธิวถึงได้นึกขึ้นมาได้ว่าสองวันนี้ไม่มีข่าวจากโปโลกเลย โปโลกในฐานะหัวหน้าฝ่ายสอบสวนคนก่อน หายตัวไปในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้โดยไม่มีสาเหตุ มันไม่สมเหตุสมผลเลย ต่อมาขณะที่แมทธิวจัดเรียบเรียงรายงาน เขาก็กำลังคิดถึงข่าวของโปโลกอยู่ มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาอย่างกระทันหัน บอกว่ามีผู้โดยสารบนเครื่องบินที่ตก ทิ้งข้อความไว้ให้ครอบครัวก่อนเสียชีวิต เพื่อเสียงบันทึกอันล้ำค่านี้ แมทธิวจึงขับรถไปหาญาติของผู้เสียชีวิตทันที พอถึงบ้านเขาก็รีบ ฟังข้อความของผู้เสียชีวิต ส่วนใหญ่เป็นเสียงคร่ำครวญในขณะนั้น สำคัญคือมีเสียงรอบข้างในตอนนั้น อันนี้สามารถช่วยเติมเต็มส่วนที่กล่องดำขาดหายไปได้บ้าง แล้วหลังจากออกมาแมทธิวก็ฟังอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นอย่างเฉียบคมว่า ข้อความนี้ถูกโพสต์เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที แต่รายงานอุบัติเหตุระบุเวลาตกคือ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที แมทธิวจึงรีบรายงานเรื่องนี้ให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ผู้บังคับบัญชาบอกว่าความคลาดเคลื่อนภายใน แปด นาทีถือว่าสมเหตุสมผล แต่แมทธิวไม่คิดอย่างนั้น เขาเปิดข้อความเสียงนี้ให้เจ้านายฟัง ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอบกลับ อ่า วุ่นวายมาก บังเอิญมีเสียงจากห้องนักบิน เสียงประกาศ แต่ในบันทึกการสนทนาห้องนักบินไม่มี เจ้านายบอกว่าอาจเป็นเพราะอุปกรณ์ในห้องนักบินเสียหาย ดังนั้นกล่องดำจึงบันทึกเสียงในห้องนักบินไม่ได้ แต่แมทธิวทำให้เขาได้ยินทันที แล้วเสียงลงจอดฉุกเฉิน ก็ดังมาจากห้องนักบิน หัวหน้าบอกว่าตัวเองฟังไม่ชัด แต่การได้ยินของแมทธิวผิดปกติ เขาแน่ใจว่าฮาร์ดแวร์เสียงในห้องนักบินไม่เสียหาย และสามารถบันทึกเสียงได้ตามปกติด้วยกล่องดำ งั้นก็มีคำอธิบายเดียวเท่านั้น มีการลบหรือดัดแปลงไฟล์เสียงบางส่วนไปแล้ว หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ครั้ง ต่อมาแมทธิวไปหาภรรยา ภรรยากำลังทำการรับรองความปลอดภัยของอุปกรณ์อัจฉริยะรุ่นใหม่สำหรับเครื่องบินอยู่ อาเซอร์เพื่อนของแมทธิวก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาเป็นหัวหน้าของบริษัทระบบนำร่องอัจฉริยะสำหรับเครื่องบิน การทดสอบเสร็จสิ้นลงอย่างรวดเร็ว ผลการทดสอบแสดงว่าผ่านเกณฑ์ เจ้านายผมขาวแสดงความพึงพอใจอย่างมาก ผมขาวเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทผลิตเครื่องบินแอริเอน เครื่องบินแอร์บัสของอาเดรียนใช้ระบบของอาเซอร์มาตลอด ภรรยาของเขาช่วยพวกเขาทำการรับรอง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการที่เขาจะได้ย้ายไปทำงานที่บริษัทของอาเซอร์ด้วย แต่ในสายตาของแมทธิวดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติอยู่ เขาคิดว่าเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ ของอาเดรียน ระบบอัจฉริยะที่ใช้ มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างร้ายแรง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตก แต่ตอนนี้เขายังไม่มีหลักฐานอะไร และสำหรับภรรยาแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีมาก เขาจึงไม่สามารถทำลายอนาคตที่ดีของภรรยา เพราะความสงสัยในใจของเขาได้ ดังนั้นด้วยการแนะนำของภรรยา เขาจึงทักทายคุณลุงหนวดขาวด้วยความสุภาพ ต่อมาเมื่อทุกคนประกาศข่าวการโยกย้ายของภรรยา ทุกคนต่างดีใจกับเธอ มีเพียงแมทธิวที่จากไปจากโรงเก็บเครื่องบินด้วยความกังวล เขาพบซากเครื่องบินอเดรียน แปดร้อย แล้วก็หาตำแหน่งของผู้โดยสารมุสลิม จากรายชื่อผู้โดยสาร โดยการนำข้อมูลจากกล่องดำและข้อความที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์มาประกอบกัน แมทธิวจินตนาการตัวเองอยู่ในห้องโดยสารขณะนั้น จากเวลาที่เครื่องบินตก และเสียงฝีเท้าที่ได้ยินรวมทั้งเสียงพูดของแอร์โฮสเตส เขาจึงสรุปได้ว่าผู้โดยสารมุสลิมคนนั้นไม่ได้เดินมาถึงห้องนักบินเลย หลังจากกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้ว แมทธิวก็ไปหาหัวหน้าอีกครั้ง เขาบอกความคิดของตัวเองออกไป แต่หัวหน้าบอกให้เขาอย่าตีความมากเกินไป เรื่องนี้ได้ข้อสรุปไปแล้ว งั้นการสืบสวนต่อไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับสายการบินทั้งหมด พอถึงบ้านแมทธิวก็เล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาฟังด้วย เขาแน่ใจว่ากล่องดำมีปัญหา แต่ตอนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ในฐานะหัวหน้าฝ่ายสอบสวนคนก่อน โปโลเป็นคนแรกที่ได้สัมผัสกล่องดำ ดังนั้นแมทธิวจึงไปที่โต๊ะทำงานของเขา หวังว่าจะหาเบาะแสอะไรได้บ้าง ตอนที่กำลังดู เขาเห็นโพสต์อิทที่เขียนรหัสบัญชีและรหัสผ่านไว้ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว แมทธิวก็ขับรถไปที่บ้านของโปโล ไม่น่าแปลกใจที่กดกริ่งแล้ว ไม่มีใครตอบ งั้นถ้ามาถึงแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เข้าไป ไม่นานแมทธิวก็ปีนเข้าไปในบ้านของโปโล มองไปรอบๆชัดเจนว่าไม่มีใครอยู่ เปิดบานหน้าต่าง แมทธิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะทุบกระจก หลังจากเข้าไปในบ้าน เขาก็เริ่มค้นหาเบาะแสในแต่ละห้อง หลังจากตรวจสอบไปรอบๆเขาพบห้องลับในบ้านของโปโล เดินเข้าไปเปิดไฟดู ข้างในไม่มีอะไรมากนัก แต่ในห้องสุดท้ายเขาเห็นกล่องดำชุดใหม่ และอุปกรณ์ที่อ่านเสียง นอกจากนั้นยังมีแท็บเล็ตอีกเครื่อง ตอนนั้นเขาจำรหัสบัญชี และรหัสผ่านที่ถ่ายรูปไว้ได้ หลังจากใส่เข้าไปแล้วก็พบว่าสามารถปลดล็อกได้ แต่โฟลเดอร์ในแท็บเล็ตว่างเปล่าหมด ไม่มีเบาะแสอะไรที่เป็นประโยชน์ ต่อมาแมทธิวที่ออกมาเห็นรถของโปโลอีกครั้ง ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ารถของเขามีกล้องติดอยู่ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปหนึ่งวัน รถคันนี้ยังจอดอยู่ที่ชั้นล่างของบริษัท ดังนั้นตราบใดที่มีบันทึก เราก็อาจจะรู้ได้ว่าโปโลไปที่ไหน หลังจากเอาการ์ดหน่วยความจำออกไปแล้ว แมทธิวก็เริ่มตรวจสอบทีละเฟรมในคืนนั้น วิดีโออื่นๆ ก็ดูปกติดี ล้วนเป็นบันทึกการขับขี่ประจำวัน มีหนึ่งรายการที่โปโลลงจากรถระหว่างทาง ดูเหมือนลังเลใจอยู่บ้าง ต่อมาคือวิดีโอวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งก็คือหนึ่งสัปดาห์ก่อนเครื่องบินตก กล้องจับภาพได้ว่าเขาไปพบใครบางคนตอนกลางคืน แมทธิวไม่เพียงแต่รู้จักคนคนนี้เท่านั้นแต่ยังสนิทสนมกันมากด้วย คนคนนั้นก็คืออาเซ่ อาเซ่คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างโปรแกรมควบคุมการบินอัตโนมัติของเครื่องบินโดยเฉพาะ และจากข้อมูลการบินในอดีต แมทธิวพบว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยถึง สาม ครั้ง สาเหตุของอุบัติเหตุคือโปรแกรมอัตโนมัติของตัวควบคุมความเร็วเครื่องบินมีข้อบกพร่อง